หัว เออหัวความสำเร็จ วิธีจักรกลไง
อ่าหนูยืนผิดฝั่งแต่ตรงนี้ ขยับมานี่ เออขยับมานี่
ติดสแตนโอเค
ด้านหน้าหนึ่งสองต่อยหน้าต่อยหน้าฟาดหลัง
บล็อกนะ
บล็อก
มันบล็อกเยอะ
นัดนอกในนอกทางเขนพุ่งหาแท้เตรียมขัดนอกดาว
รีคิวแล้วรีคิวแล้ว
ต่อยหน้าต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
เก้าสอง
หลุมพิเศษโล่
เก้าสิบ
โทษที
มาร์กนะถอยหลบ
ปั่น
พี่นามิโร่นะ
ลูกคาง
อ่าโอเค
หลบบอลด้วยพี่เจมส์
ต่อยหน้าต่อยหน้าฟาดหลังบล็อกดูนัดใน
โล่แล้วครับ
ไม่รู้มีป่ะนะ
ไม่มีไม่มีพี่รีไปแล้ว
น็อกดาวน์
ดาว
โอ้โหแม่งเอ้ย
พ้นไฟ
นะ
หนึ่ง
เตรียมมาร์กนะ
เปิดเฟซคนอื่นแล้วไม่ไหวว่ะแหลกคลิป
เพื่อนแม่งดันโป๊กมาเมื่อกี้เด้ง
พี่ถอยไกลมาก
โอ้ยนิวมาชนมันยืนอยู่สาม
ระวังนะข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเดินนะพี่แอนนี่
ในโล่นอกใน
ไปบังลูกข่าว
เตรียมขัด
นะ
น็อกดาวน์
ไม่ตอนนี้ยังไม่บัง
เอาไม่เอาไม่มีบังลืมโทษทีค่ะ
พ่นไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี้คนละลูกคนละลูก
ประจำเม็ดนะประจำเม็ด
ร้อนหมดแล้วพี่
ประจำเม็ดเตรียมฟอนต์นะ
ประจำเม็ด
ประจำเม็ดนะ
อืม
ประจำเม็ดนะประจำเม็ดฟอส
หกหกแล้วนะ
รับปั๊บพีมาล้อมบนเลย
รอระบับก่อนนะ
พักก่อนนะ
โอเค
ฟาดหน้าหนึ่งสองต่อยหน้าต่อยหน้า
มานะเข้ากลางนะไอ้ยเข้าหลุมนะตามไป
ฟด
โอ้ยระวังพี่ตี
หลบด้วยนะ คนที่ไปขวางทางอ่ะ หลบ
ปั่นลูกคาง
เข้าไป
ทำไมอ๋อ
ไปถอยหน่อยถอย
ถึงว่าไม่ได้มาร์ค
อุ้ยตอนนี้นิวมันบล็อกว่ามันมันสะดุ้งเหรอวะมือมันลั่นนะ
<chuckles>
น้ำหวานน้ำหวานบังหน่อย
เตรียม เตรียมขัดนะสตัน
ตันครับโอเค
พ่นไฟ
กระเด็นตก
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะหลบหลบ
ห้า
หลบนะ
เตรียมฟอสฟอส
แหกปากน้ำเหนียว
เออพี่
ทีหลบ
ต่อยหน้าต่อยหน้าฟาดหลังบล็อกโดนัทในโล่นอกในเตรียมขัดสตันพ่นไฟ
บลูเบอร์รี่ทันหน่อยโอเค
สองสามสี่ห้า
ประจำเมตร
กิปเปอร์ครับ
สี่หนึ่ง
สิบเอ็ด
โอเคครับ
ประจำเม็ดนะประจำเม็ดประจำเม็ดฟอส
สี่สิบเข้าสามห้านะ
รับ buff ก่อนนะรับ buff ก่อน
มาหน้าหนึ่งสองต่อยหน้าโอ้
อุ้ยโทษโทษพี่เผา
อ๋อ
รอดปะ
เออโอ้
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
เดินเลยเดินเลยผมเดินเลย
ไม่มีฟอสนะดูแลตัวเองนะ
กางเขนหลบบิง
เฮ้ย
พุ่งหาแท้ง
โอ้ยใจคอไม่ดีว่ะเลือดลดเนี่ย
นิวมัน
ล็อกดาวน์
อ๋อนิวตีช่องนี้
สามห้ามาไกล
มามามา
เอากลาง
นิวถอยออกมาโอ้โห
ปั่น
ระวังกระเด็นนะไผ่
ลูกคางปั่น
หลบจากตรงนั้นเลยนะ ตรงนั้นเขาจะทำหลุมกัน
ถอยถอยถอย
มาร์คเสาต่อยหน้าต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
น้ำหวานบังบังน้ำหวาน
โลโลโล
โลนัทในโล
หวานไม่รอด หลุดเหรอ
หลุดเหรอ
หลบหลบหลบปักต้องเดี๋ยวชนปักน่ะ
ตันตันโอ้โหต้องตะโกนอย่างเงี้ยเนี่ยดึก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 
หลุดไปสองอันเลยพี่เป่า
เผาเลยพี่
เผาเดี๋ยว
เอาเลยพี่
ไม่มี skill ตันตัวเองแล้วฝากแทงไว้ด้วยแล้วกันนะบอสโล่มาทันวะเนี่ย
ตีเก็บได้ไหมเสาอ่ะ
ทางไหนวะเนี่ยทางไหนเนี่ย
สองค่ะ
สองสอง
สองสอง
โอ้ยลืมปิดทางแล้ว
โอ้ยโทษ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 พี่ตี
เฮ้ยเส้นนั่นน่ะพี่ปาล์มเส้นเส้นเส้นอย่ายืนตรงนั้น
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ต่อยหน้าฟาดหลัง
เอาหลัง
บล็อก
โล่
ครบยังพี่ครบนะ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
สตันสตัน
ตัน
พ่นไฟหนึ่ง
โอ้เอสไม่ได้
สองสาม
มันติดสแต็กมันเองไม่ได้พี่ติมันติดบ้านอยู่แล้ว
หก
เอาลูกขังไม่หมด ฝากเก็บได้ไหม
เตรียมฟอส
เหนียวเก็บหน่อย
ไม่ได้ปล่อยฟอนแล้วพี่
อ่ะ ยัด
ไปค่ะ
เฮ้ยกั้นหายใจเลยเนี่ย
กั้นหายใจ
อุ้ย
เอา
จุดด้วย
อ๋อ
นะ
ตีไม่ไหว
พี่ตรงไหนเดี๋ยวเบียดกันนะใครอยู่ตรงไหนเนี่ย
ดูนัดใน
โอ้พี่ปาล์มโทษนะพี่แตะไม่ได้
นอกใน
ใน
ตีกันไปได้อยู่
กางเขนนะ
เองนะ
ต้องเอง
อ๋อนั่นไงนั่นไงพอหมดโลกก็
มันก็ตีไม่
เนี่ย
มันจะตีไม่ลดนะเนี่ย
มันไม่มีอะไรแล้วคนที่เหลือก็เล่นไป
ต่อยหน้า
เอ้ยใครเหลือเศษวะใครไม่มีคู่
ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อกแล้วบอสสองจะผ่านกันได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ดูนัดใน นอก
ไผ่ไปซ้อนอ่ะ
ดูพิเศษ
ปักปักชนพี่ปัก
ได้ได้พี่
โล่ทางเขน
เลเซอร์
เลเซอร์อะไรไม่มี
อ๋อ
พุ่ง
เขนกางเขน
แขน
มันเขินใจเย็น
เข็มขัดสตันต่อยหน้า
ไอ้เชี่ยกูเกือบค้าง
ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
กระตุกเมื่อกี้กระตุกนิดนึง
ดูนัดนอกใน
ทีเข้าไปตีใกล้
ต้องทำตัวเอง
กางเขนนะ
โล่ไปเลยแล้วกัน
เริ่มทยอยตาย
น้
แล้วแล้วเวลาเหลืออยู่
โดนดึงว่ะ
อาบี
ำปักเข้าไปใกล้เปลี่ยนเนี่ยลืม
แล้วฉันจะเข้าไปทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยโล่ไม่มีว่ะ
โลแล้วโลแล้วโลแล้ว
โอ้ย
พี่พี่เราโอ้ยรอหายแล้วใครแทงอ่ะ
เธอแอนแอน
โอเคครับ
ปักฟาดหลังนะปัก
สองสองเบอร์เองทุกคน
นอกใน
สดนอกว่ะ
นอก
เนี่ยว่าปักเขนว่ะ
กางเขน
พี่บ่าวพุ่งไปพี่
เอาเฮ้ยไปนู่นได้ไงเนี่ย
กลับไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆปัก
ไม่พี่นาบ้าทำไมปักปักปักทำไมพี่นานะทำไมพี่นานะ
เออนางนั่นนะ
โอ้ยตาย
สามร้อยล้านสองร้อยสองร้อยร้อยเดียวร้อยเดียว
เดี๋ยวผมคนเดียวเหรอพี่ เกิดอะไร
เฮ้ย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 
ทำไมกล่องอย่างนี้ล่ะ
สี่คนว่ะที่รอด
กล่อง กล่องด้วยเว้ย
เลยเดี๋ยวตีผู้ใหม่เลยพี่
เอ้พี่ผ่านแล้ว
ชั่วโมงนึงอะ
อารมณ์แบบ
กลับ